อ่า อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมา พอเส้นเหี้ยวแยก ลงไปนี่บน แม่นบ่
แม่น
จากนี้ขึ้นมานี่ล่าง
แม่น
เจ็ดสองตรงๆเลย
เออ
อันนี้สามศูนย์ตรงๆด้วยกัน
กลับมาเบิ่งแล้วสามศูนย์มันบ่มี
ครับ
โอ้อันศูนย์สามมันบ่มี
ครับ
ก็เลยมามีศูนย์สามก็เลยอัดศูนย์สาม
ครับ ก็เลยเอาสามศูนย์นี่แหละที่ สวัสดีครับผมโมเซนเฮียวครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกท่าน
มากับสายฝนได้พอมือนี้ โอ้จังหวะ เอฟซี
โอ้ฝนตก
สิได้ยินเสียงบ่ล่ะ <laughs> บ่แม่นได้ยินแต่เสียงฝนเฮ้ย
นะ
เอามา สาจักหน่อยครับวันนี้ก็ได้เนาะวันที่ยี่สิบห้าแล้ว เอ้ยแม่นบ่ล่ะพ่อ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้วเนาะ
เออยี่สิบหก
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่ง เดี๋ยวอีกห้ามือนึงตัวนี้
หามือกับท่านไม่ดอก
ทันอยู่แล้ววะเนาะ
งาน
เป้งไหนพองวดวันนึงได้วะคือเข่าจังๆครับแท้เลขชุดใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่มันวะ
เออ
บ่ผ่านจากงวดอีหลีพอเส้นเหี่ยว
เออ
นะครับทั้งหมดทั้งล่างวะพ่อ
เออ แมนแมน เนาะต้องเอาตัวนี้ให้เขา เขาจิตนะ ตัวเก่ามันเนาะ
ครับ
พอจะได้บนได้ล่าง นี่แยกบนแยกล่าง
ได้เอาใส่ละพ่อ
เอาเอา เออส่วนนี้นี่นี่กากบาทนั่น ทั้งนี้ขึ้นมานี่บน ลงไปทั้งนี้ล่าง
อืม
มันก็เลยมาเข่าตัวนี้
ครับ
บนกับมาเข่าตัวนี้เขาเลยได้
โอ้
ตัวนี้ก็แยกผมก็แยก
หลายอัน
ตัวนี้ก็แยกกัน
ครับ
ผมแยกแล้วเพราะแต่ทั้งนี้จะไปบนทั้งนี้จะมาล่าง
ครับ
ว่าไง
เดี๋ยวเด้อพ่อเดี๋ยวเด้ออ่า อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
งาน
งวดที่ผ่านมา พอเส้นเหี้ยวแยก ลงไปนี่บน แม่นบ่
งาน
จากนี้ขึ้นมานี่ล่าง
งาน
เจ็ดสองตรงๆเลย
เออ
อันนี้สามศูนย์ตรงๆด้วยกัน
กลับมาเบิ่งแล้วสามศูนย์มันบ่มีโอ้อันศูนย์สามมันบ่มี
ครับ ครับ
ก็เลยมามีศูนย์สามก็เลยอัดศูนย์สาม
ครับ ก็เลยเอาสามศูนย์นี่แหละที่
เพราะว่าศูนย์สองมันจังไดมันก็ซื้อบ่ได้แล้ว
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ย
งวดที่ผ่านมาศูนย์สองซื้อมาได้
งาน งานอีกอีกศูนย์สอง
แต่ว่า นอกจาก จะเข้าสองตัวบนตรงๆเข้าสองตัวล่างตรงๆนะครับหลักใช่ละพ่อ
นี่นี่หลักสิบ
หลักสิบนะครับเป็นหลักสิบนี่เบอร์ของผมที่จดไว้
เออ
นี่ นะครับที่จดให้ครับ ที่จดให้คือ นี่เนาะสามศูนย์เขาล่างเจ็ดสองเขาบน บานี้พอเส้นเหี้ยวบอกว่าเลขสูตรคำนวณนี่สองเด่นมากๆสองเนี่ย
อืม
นะครับแล้วบานี้เบิ่ง หลักสิบบนมีเจ็ดมีสามมีหกครับเอ้ยบนเนี่ยหลักสิบบนล่างนะครับ
เออมักสิบบนล่าง
เจ็ดมาบน หลักสิบสามมาล่างหลักสิบ ให้หลักสิบจะเป็นหลักสิบ ครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเอ้ามานี่พ่อ เบิ่งงวดนี้บาทนี้นะ อึ๊บ งวดเก่าเนาะ
เอา
เบิ่งงวดไหม
ตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นเขาตัด
ครับ
เออตัวนี้มันก็
เดี๋ยวเด้อ ต้อง
โอ้ว่าแต่กากบาทมันมันจะค่ากากบาทอย่างนี้
เริ่มตั้งแต่กากบาทบ่พ่อ
งาน อืม
เดี๋ยวนะซุ่มซุ่มให้มันจัดชัดคักๆก่อนเอา
อันอันนี้สูตรเก่าเนี่ยสูตรไม่สุพิ
อ่า ถูกไหมตัวพี่บอก
นั่น เขาเออเขา นี่คือตัวใหม่ นี่คือตัวใหม่
นี่คือสูตรใหม่
อืม
เนาะ
เรื่องเลขดับก็อยู่งวดที่ผ่านมา
ครับ
เลขดับเก่าอยู่
งวดที่ผ่านมาเลขดับเอาอยู่อันนี้เป็นเลขดับดับบนดับล่าง
งาน
สำหรับงวดวันที่หนึ่งมันบ่ครับ
งาน
แต่ว่าเลขดับนี่มัน มันบ่อยู่ทุกงวด
งาน
เนาะพ่อมันบ่อยู่ทุกงวดเพราะฉะนั้นนี่ก็
เออ
มันเว้ายากอยู่ในส่วนเลขดับเนาะ
งาน
มาเบิ่งเลขเด่นดีกว่าครับ งวดที่ผ่านมาสองเด่นมากๆงวดนี้สองเด่นอีกแล้ว
เดินสองเดินเพราะว่ามันติดสามสูตรเลยสอง
ครับ อันนี้ก็ติดสอง
งาน
สูตรนี้ก็ติดสอง
งาน
ใส่อีกข้อนี้บอกนี่ก็ติดสองด้วยกัน
งาน
เพราะฉะนั้น สองเด่นอีกแล้วงวดนี้
เพราะว่ามันเห็ดมันลงสูตรมาลักษณะนี้
ครับ
สูตรมัน สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่มันก็มาได้ยี่ ยี่สิบสี่
ครับ
มันต้องมาตัวนึงไงได้ระหว่างสองตัวนี่
ครับ
แต่งวดนี้จักมันจะมาสองหรือมาสี่เท่านั้น
อืมแต่ว่าที่แน่ๆสองนี่เด่นกว่าเพราะว่านี้ก็สองนี่ก็สองนี่ก็สองนี่ก็สอง
เออ สี่นี่มีสองหนึ่ง
สี่มีสองอันแต่ว่าสองนี่มีตั้งว่าสี่อัน
เออ สองเด่นกว่า
ครับ ถ้ามันมาอีหลอบเก่ามึกคือยังงวดที่ผ่านมาเนาะ
งาน
อ่า เลขเด่นจากล็อกไงจากสูตรอ่าจากชุดไงนี่
แล้วพอเขา
เด่นเก้าร่องหาบ่เข่างวดที่ผ่านไอ้บอแมนเด่นเก้าร่องหางวดที่ผ่านมานั่นบ่เข่าแต่ว่างวดนี้ได้เด่นเก้ารองห้านะครับ
งวดนี้เขาแน่นอนผมการันตีเลย
งวดนี้ งวดนี้เข่าแน่นอนการันตี
ครับ
ระหว่างเก้ากับห้านี่
งาน
มาแน่นอนตัวใดตัวหนึ่ง
เพราะว่ามันมาส้นกันครับตัวนี้เลย
มาชนกับตัวนี้ป่ะพ่อ
เออส้นกันเลยเนี่ยห้าเก้า
นี่ นะครับ เอ้านี่กับเก้านี่กับหา
แมนมันส้นกันเลยสองสูตร
อ้าว
สูตรนี้นะคิดว่ามันจะมาแน่นอนแต่มันจะมาตัวใดเท่านั้นระหว่างสองตัวเลย
เลข ครับ ระหว่างห้ากับเก้า
แมนระหว่างหากับเก้า
ครับ
ศูนย์กับบ่ย่อยคือกันศูนย์งวดนี้ก็ได้
อืม
ถ้ามาเนี่ยก็มาศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่
ถ้าศูนย์มา
แมน
นะครับ บาทนี่ลักหาพ่อคือบ่จับให้จักตัวลักหา ในนี่ไหมบ่ได้วงให้จักตัวนะครับหลักหาบ่วงมันบ่ครับ
บ่ ราคาบ่วง
อ๋อหลักห้าไม่วงเนาะ หลักสองนี่ ส่วนหลักสองอ่าสองเนี่ยก็คือเด่นตามสูตรคำนวณนะครับ
นี่สองนี่
ครับ สองศูนย์สองเก้ามีสามสองพร้อม
เออ
นะครับ หลักสิบเล่งดีๆนะครับงวดที่ผ่านมานะพ่อหลักสิบมาทั้งบนมาทั้งล่าง
งานงาน
เข้าตามหลักด้วย
หานี่จักสิหาอีหยัง
ครับ
ศูนย์ก็จักสิศูนย์หยัง
จับใส่สองก็เพียงแล้วพ่อ
<laughs> งวดเมื่อกี้จับใส่เต็มที่แล้ว
แมนนำงวดเมื่อกี้จับใส่นี่เข่าเต็มๆเลย
ว่าแต่ยังมาอยู่เนอะเนี่ย
<laughs>
ยังมาอยู่เนี่ยสอง
นี่ นี่ดิ เห็นบ่หลักสิบบนล่างนี่เจ็ดสามหกถ้าจับใส่สองเนี่ยเจ็ดสองเต็มเต็มมันบ่
แม่น
<laughs> ถ้าจับใส่สองเนาะ จับเจ็ดใส่สองเนี่ยเต็มเต็มเลยงวดนี้ถ้าจับหาจับศูนย์จับเก้าจับใส่สองเนี่ยเสียบ่เต็มเต็มแล้วบอกว่า
เออ เออ ระหว่างเก้ากับสองนี่มัน มันน่ะ ห้ากับสอง
ครับ
กับมีเสีย ตุ้มเด่นเนี่ย
อืม
นะมันมันจะมี
ครับ โอ้หากระเด็นอยู่กันเนาะบัดใดเนาะ
หาเด่นงวดนี้จะเด่นเลย
ห้าเด่นแล้วก็มาหลักสิบ
อ่า
อ่าห้าเด่นแล้วก็มาหลักสิบ อืม
เออ ในใจคิดว่า งวดนี้เนาะ
ครับ
เลขนี้ น่าจะไม่สูญอีก งวดนี้ ในใจเลิกๆเลย
น่าจะไม่ศูนย์
อ่า คิดว่า
เอ้าศูนย์กับมีกันนะพ่อหลักสิบพ่อ
แต่จังว่า มันที่ศูนย์ยังเท่านั้นจะผมจับแล้วเนี่ยลอตเตอรี่สิบใบแล้วงวดนี้
ศูนย์สี่นี่จับไว้สิบใบแล้วลอตเตอรี่
อ่า
โอ
จับแล้วศูนย์สี่
้
นักที่นักตัวนี้แหละมัน ถ้าได้ถ้า ได้ศูนย์สี่นี่นักงวดนี้ก็ได้
อ๋อวันนี้พอเส้นเนี้ยวหนักศูนย์สี่
งานนัก
ลอตเตอรี่สิบใบแล้ว
สิบใบแล้วลอตเตอรี่
ครับ
นั่น
<laughs> เอาเสียงฝนแห้งจากหน่อยเนาะอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพอเส้นเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวคนมีโชคสิเมาน้ำก้นเอา
มันก็ ตัวนี้ก็ยกไปทิมมันเด้อเนี่ย
ครับ
เนี่ยสี่เจ็ดนี่ก็ มันก็ยังมีอยู่นี่
อืม
ผมก็ยังวงไว้อยู่เด้อบ่ทิมเด้อ
เลขสูตรนี่เต้สี่เจ็ดจะทิ้งมันบ่
แม่น เอ่อ
อันนี้ห้าหนึ่งสองบ่นี่พ่อ
ห้าหนึ่งสอง
โอ้หาหนึ่งสอง
เพราะแต่มันยังมีสิบสามมันใกล้กันแต่บ่วงให้เพราะว่าสามนี่มันอ่อนอยู่
อืม ครับ ครับ
สามสามอ่อน
อืม
แล้วบ่วงให้
นี่เด้สองศูนย์สองหนึ่งมื้อนี่เด้
เออ
นี่หลักสอง
นับสองนี่ แบบนี้
ครับ เอาใครว่าตัวที่พ่อเซียนเฮียวเน้นที่สุดงวดนี้ที่ลงทุนไปแล้วคือศูนย์สี่ถูกป่ะครับ
ศูนย์สี่กับสองเก้า
ศูนย์สี่กับสองเก้าอ่ะ
ลงทุนไป
เดี๋ยวผมวงเพิ่มจักหน่อยนะ
สามสองนี่ก็ยังเป็นร่อง สามสองกับมากเยอะเลย <laughs> ย่านนั้นเอาข้างบนมาจับล่าง
ครับ เอา
เอา
ใครว่าตัวที่พ่อเซียนเฮียวลงทุนเน้นๆไปแล้วลอตเตอรี่เป็นสิบใบก็คือศูนย์สี่กับสองเก้า
งาน
เอาว่าง่ายๆเลยเนาะพอเนาะ
งาน
แล้วก็ ในส่วนหลักสิบบนล่างเนี่ย เร่งไว้ดีๆมาแน่นอนงวดนี้พอเซียนเฮียวมั่นใจ
มาแน่นอนเพราะว่ามันส้นกันเลย
ฝนแห้งแล้ว
มากมากไม่เวที
เอาพ่อว่าไปนะครับถือว่าชัดเจนแล้วเราพ่อ โอ้สายฝนก็ได้เป็นใจขนาด มานี่ งวดวันนึงนี่เลขลงเลขลับเข้าบอกไก่เลยเนาะพ่อเนาะ
อ๋อ
งวดนี้เป็นตาม
นี่อยู่พระเจียว
มีมีอยู่วะ
พอจะบ่ให้
ฮะ
บ่ให้ ย่านมันบ่เข้า
ย่านบ่เข่าวะ
งาน
เอาพอเส้นเนี้ยบ่ไห้เบ้าสู้ฟังมนุษย์ตัวไหนแน่พ่อ เลขลับนะ
เลขล็อกนี้แปดสอง เจ็ด
ฮะ
แปดสองกับเจ็ดห้า
เลขลับแปดสองกับเจ็ดห้า
งาน
โอ้
พอจะผมก็ซื้อไปอยู่
เราเงี้ยก็ลงทุนไปอยู่
ลงทุนไปอยู่ว่าจะบ่หนักคือชุดนี้
ครับ อ๋อเอาครับโอ้เอา
ครับ
เอาครับตอนนี้คือได้ยินตั้งแต่เสียงฝนครับผมฝนตกแห้งครับครับฝนตกแรงตกหนักมากๆเดี๋ยวจังไรกับสีรบกวนบ่เพี้ยนเนี้ยวซ้ำนี่เนาะเล่าไปโดนกันสิบ่ได้ยินเสียงพ่อจังไรตัวเลขก็ถือว่าชัดเจนแล้วเนาะพ่อเนาะขอบคุณพ่อหลายๆครับ